หน่วยอวัยวะและการดูแลรักษา เรื่อง ชื่ออวัยวะ ระดับปฐมวัย ผลิตโดย นางนุชนาถ รัตนดร โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธ เทศบาลเมืองลำสามแก้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันหน่วย อวัยวะและการดูแลรักษาค่ะ วันนี้นะคะครูหน่องจะพาเด็กๆ ไปรู้จักอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราค่ะ ไปเรียนรู้กันค่ะ
ตา Eye หู Ear จมูก Nose ปาก Mouth มือ Hand เท้า Foot
เด็กๆ ได้เรียนรู้อวัยวะต่างๆในร่างกายของเราไปแล้วนะคะ เด็กๆ บอกครูหน่องได้นะคะ ว่าอวัยวะไหนมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมา เดี๋ยวครูหน่องจะทดสอบนะคะ ว่าเด็กๆบอกชื่ออวัยวะและชี้จุดของอวัยวะได้ถูกต้องหรือเปล่า พรุ่งนี้เราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย